ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนี่คือรายการ Biztalk นะครับทาง FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวครับสัปดาห์นี้ สิ่งที่หลายๆคนเฝ้ารอนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยู่ในแวดวงธุรกิจร้านอาหารนะครับน่าจะเบาใจขึ้นมาได้บ้างนะฮะหลังจากที่มติของศบคเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการคลายล็อกกันไปแล้วนะฮะแต่ทีนี้ในเชิงของการปฏิบัติการนะครับในเชิงของการปรับตัวของบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆรวมถึงเรื่องของแนวทางหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงผลกระทบที่เกิดขึ้นมาณจนถึงขณะนี้เป็นอย่างไรวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับคุณฐนิวรรณกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณฐนิวรรณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับก่อนอื่นต้องบอกว่ามติที่ทางศบคออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยถือว่าทำให้เราหายใจคล่องขึ้นไหมครับพี่
ก็มันจะเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์อยู่นะคะว่า ร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยที่เขาอึดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ขาดทุนกันมาทุกเดือนนะคะ
ครับ
เขาบอกกันว่าเขาจะอยู่ได้ถึงเดือน6นะคะใช่ไหมเดือน6 มันคือมิถุนา
อืม ครับ
เดือน7ก็จะรอดูอะไรเงี้ยปรากฏว่า เดือน7เดือน8นี่เรากลับมือยิ่งแย่ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะก็เพราะว่าก็ต้องยอมคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัวเลขพุ่งไปถึง
อืม
20,000 นะคะ
ครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายวันแล้วก็สถานการณ์ในเรื่องเตียงเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยค่ะพวกเราก็คงจะเดือดดิ้นกันมากกว่านี้นะคะแต่เนื่องจากว่าเราเองเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะเราก็มองว่า
ครับ
มันตัวเลขขนาดนี้นะคะแล้วรัฐบาลก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยค่ะในแง่เราซึ่งเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เราเองก็สายป่านหมดนะคะตอนนี้นะคะเรียนจริงว่าเมื่อกี้ถามว่ามันเป็นความยินดีนะคะเพราะว่า ดิฉันเองก็เหมือนกันทุกวันเนี่ยค่ะมักจะได้ยินเพื่อนๆเล่าว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะคะที่หยิบยืมกันมาหรือว่า จำนองมาอะไรมาเนี่ยเพื่อจะเอามาหล่อเลี้ยง พนักงานหล่อเลี้ยงร้านอาหารเอาไว้นะคะเพื่อจะรอวันนี้ค่ะรอวันที่1 กันยายนนะคะที่รัฐบาลจะเปิดให้ ทางศบคทางท่านนายกจะเปิดให้พวกเราเนี่ยได้ทำมาหากินโดยปกติแล้วก็ยังเชื่อนะคะว่าผู้บริโภคเองก็รอนะคะ ที่จะได้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่งกินส้มตำนั่งกินลาบนั่งกินน้ำตกนั่งกินอาหารนะคะหรือแม้กระทั่ง วัน วันธรรมดาไปทำงานก็มื้อกลางวันก็ยังเดินออกมากินเดินลงจากตึกลงมาได้นั่งกินข้าวกันได้นั่งกินอาหารกันอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ไม่ต้องเตรียมอาหารที่เป็นกล่องหรือเตรียมซื้อหรือ delivery อะไรกันไปแบบนี้นะคะมันไม่ใช่วิถีชีวิตปกติของคนถึงแม้ว่า
อือฮึ
ในช่วงนี้มันจะเป็น new normal หรือเป็นเรื่องของโควิดนะคะแต่ว่ามันไม่มีความสะดวกเลยนะคะที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบการสั่งอาหารออนไลน์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็ เลยคิดว่าแล้วบางที่เนี่ย เราก็อดน้อยใจไม่ได้นะคะเพราะว่าบางที่เนี่ยเราได้ยินตลอดเวลาว่าตรงนั้นก็มีติดเชื้อตรงนั้นก็มีติดเชื้อแต่เราคนร้านอาหารที่วิ่งสมมุติว่าเป็นร้านที่ลูกค้าก็น้อยอยู่แล้วนะคะแล้วเรามีมาตรการความปลอดภัยเนี่ยแล้วเราไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้เพราะเราเป็นเด็กดีเชื่อฟังรัฐบาลไม่ให้ทำอะไรเราก็ไม่ทำนะคะแล้วเราก็ต้องนั่งมอง
อือฮึ
ความล่มสลายของธุรกิจเราไปเรื่อยๆซึ่งถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถที่จะกู้มันกลับมาได้นะคะที่มันต้องปล่อยไปเพราะมีหลายๆคนบอกว่าธุรกิจที่เขาเพียรสร้างมาเป็น
ครับ
20-30 ปีเนี่ย มันล่มสลายในปีนี้เองนะคะกู้ไม่กลับอะไรเงี้ยค่ะดิฉันเองก็เห็นนะคะหลายๆร้านหลายๆแบรนด์จำนวนมากด้วยที่จะต้องถอยออกไปจากสนามนี้นะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ไปอย่างไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาซึ่งอันนั้นเป็นความเศร้าใจที่ทำให้ตัวเองต้องฮึดขึ้นมาค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าจากการพูดคุยเนี่ย บางโอกาสเนี่ยเราก็ถามศบคเนี่ยท่านก็บอกว่าสถานการณ์ยังไม่ดีเลยนะ แต่ว่าเราเองเราก็ต้องเดินหน้าไปค่ะเพื่อจะไปถามทางกระทรวงสาธารณสุขก็รวบรวม พละกำลังใจทั้งหลายเนี่ยนะในการที่จะติดต่อท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขไปนะคะว่า
ครับ
ช่วยตอบเราหน่อยเถอะว่าเราจะต้องรอถึงเมื่อไหร่สถานการณ์เป็นอย่างไรนะท่านก็ดีมากเลยนะ
อืม อือฮึ
ที่ตอบรับนะคะติดต่อไปวันศุกร์นะคะติดต่อวันศุกร์ที่20ท่านให้วันนัดวันที่24มาเลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ เป็นบุญของเรานะคะที่
อือฮึ
ช่วงวันที่20นั้นน่ะเราได้ทราบว่าแอสตราเซเนกาก็ตอบท่านนายกด้วยว่าจะให้เรา60ล้านโดสในปีนี้นะคะก็
ครับ
เลยมีกำลังใจทุกอย่างมันเลยเป็นสถานการณ์ที่เอื้อในการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านปลัดเนี่ยนะคะท่านจะประชุมกับ2กรมกรมอนามัยกับกรมควบคุมโรคแล้วมาตอบคำถามเราว่า กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีความพร้อม
ครับ
นะคะที่ จะผ่อนคลายมาตรการให้ร้านอาหารนั่งได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะให้ 50% ด้วยนะคะสำหรับ Open Air ให้สำหรับ
อือฮึ
Air Condition นะ 75% สำหรับ
ในแอปปรับอากาศครับ
Open Air ซึ่งเป็นอะไรที่
อือฮึ
ชื่นใจมากแล้วก็มีความสุขมากเลยอะค่ะนะและจนถึงวันนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็จะเสนอแบบนี้นะแล้วแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะศบคเนี่ยจะอนุมัติหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้จนถึงวันนี้นะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติในหลักการให้แล้วถือว่าชัดเจนแล้วนะคะวันที่ 1เราจะนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารได้แล้วอะค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อืมครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยหายใจได้คล่องขึ้นบ้างณจนถึงตอนนี้ครับคุณฐนิวรรณครับถามถึงเรื่องของสถานการณ์ผู้ประกอบการกันบ้างว่าที่เรายังอึดกันมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยกลุ่มที่ยังอยู่ได้หรือว่าถ้าเกิดภาพรวมทั้งระบบเนี่ยณตอนนี้ยังเหลือสัดส่วนอยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับที่ยังมีการดำเนินการอยู่ได้นะตอนนี้ครับ
นะคะ ก็ คือดิฉันคิดว่าตอนนี้นะคะที่แพ้ถอยออกนะคะ
อืมฮึ
ก็น่าจะมีหลายหมื่นถึงแสนด้วยซ้ำไปนะเพราะถ้าเรามองภาพทั้งประเทศนะคะ
ครับ อือฮึ
ที่ทั้งหมดเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าร้านอาหารเป็นอย่างนี้ค่ะว่าถ้าตราบใดนะคะที่ยังไม่ขายชื่อขายแบรนด์เลิกเช่าเลิกกิจการจดทะเบียนเลิกไปเนี่ยนะคะ
ครับ
มีโอกาสที่จะกลับมาเปิดใหม่แต่ตอนนี้ขอไปตั้งหลักก่อนนะคะก็อาจจะต้องไป
กลับมาได้ อื ม ครับ
ก็อาจจะบางคนอาจจะบาดเจ็บมากไม่มีทุนแล้วปล่อยลูกน้องไปแล้วนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่มีคำตอบเนี่ยสิ้นเดือนต้องปล่อยลูกน้องไปหมดแล้วแล้วถ้าเมื่อไหร่เปิดใหม่ก็ไม่รู้จะรวบรวมลูกน้องได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้าถามว่าก็เป็นข่าวดีนะที่ท่านได้กรุณาที่จะประชุมวันนี้แล้วก็มีมติวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าเลยสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
สถานการณ์อาจจะแย่กว่านี้นะคะ
อาจจะมีหลายเจ้าถอดใจไปใช่ไหมครับ
จำเป็นจะต้องมีการปิดร้านหรือว่าเลิกกิจการอะไรไปเยอะมากกว่านี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยพอสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ย
เออ ครับ อือฮึ
นะคะมันก็เลยมันเหมือนกับว่ารัฐบาลต่อลมหายใจให้เราจริงๆคืนลมหายใจให้นะคะทีนี้ก็ไปอยู่ที่ว่าทางผู้บริโภคเนี่ยนะคะ
อือฮึ
จะอะไรนะจะโหยหา
อือฮึ
การวิถีเดิมๆนะคะได้นั่งกินอาหารในร้านแล้วก็มาให้การอุดหนุนเรามากสักเท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ค่ะซึ่
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
งอย่าไปกังวลนะคะไม่ว่าจะเรื่องฉีดวัคซีนหรือเรื่อง ATK เนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนแรกๆอะค่ะที่เราไม่คุ้นชินกับการที่จะต้องมีหน้ากากอนามัยติดตัวนะคะแต่วันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็น
อือฮึ
เครื่องมือเป็นอุปกรณ์ประจำตัวไปแล้วนะคะดิฉันยังเชื่อว่าทั้งวัคซีนเนี่ยรัฐบาลก็มีเยอะแล้วก็
ครับ
ATK เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะถูกลงถูกลงนะคะสำหรับสมาคมเองเนี่ยก็มีคนมาเสนอมากมายนะคะไอ้ตัวที่
อือฮึ ครับ
ของลูกสาวสิริอะไรเงี้ยมันก็75 บาทนะคะแล้วสมาคมเองก็มีอีกหลายแบบนะคะมีทั้งน้ำลายมีทั้งอะไรซึ่งน่าจะไม่เกิน100
อะฮะ
บาทนะในเดือนนี้นะคะในเดือนกันยา
ครับ อือฮึ
เรื่องเชื่อว่าปลายปลายกันยาเนี่ยมันก็จะต่ำ100ลงมาได้ค่ะก็อาจจะเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งนะคะซึ่งทำให้ เรียก แขกเรียกลูกค้าก็ได้นะคะเข้าร้านนี้ตรวจฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่
ครับ อืมฮึ
marketing ของแต่ละร้านไปอีกนะคะนะฮะ
แต่ละร้านนะฮะ เออครับ กำลังจะถามพี่ต่อพอดีเลย
ก็อย่าได้กังวลนะแต่คิดว่า
เรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากให้คนนี่กล้าออกไปผมดูแนวปฏิบัติของศบคไม่ว่าจะเป็นร้านนอกอาคารนะฮะนั่งได้
ค่ะ
75% ในอาคาร 50% ไอ้การที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมารับประทานเนี่ยเรามีการวางแนวนโยบายยังไงกับบรรดาสมาชิกของเราบ้างครับตรงนี้ครับ
ก็ อันนี้ค่ะอันเรื่องที่ทางกระทรวงสาธารณสุขช่วยวางแนวทางเนี่ยดิฉันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งคือตั้งวันนี้เนี่ยนะคะก็มีผู้ประกอบการหลายคนก็ยังบอกว่าไม่อยากเปิดร้านเพราะว่ายังกลัวนะคะที่จะให้มีลูกค้าเข้ามาในร้านแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ทั้งสองฝั่งเราเองเรากลัวลูกค้าลูกค้าก็กลัวเรานะคะถ้าแต่ฝั่งของผู้ประกอบการเนี่ยดิฉันเองขอท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วนะคะว่าขอฉีดวัคซีนสำหรับร้านไหน
ครับ อืม ครับ ครับ อือฮึ
ที่ยังไม่ได้ฉีดจริงๆแล้วดิฉันเชื่อว่าฉีดทั้งนั้นแหละแต่อาจจะฉีดไม่ครบนะคะตอนนี้เราก็เลยขอฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นการขอฉีดวัคซีนนี่ฉีดทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าวนะคะแล้วเราก็อยากจะให้ร้านนั้นเนี่ยขึ้นป้ายไปเลย
ครับ อะฮะ ครับ
ว่าร้านนี้ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะพอร้านนี้อย่างเนี้ยนะคะก็ผู้บริโภคก็จะเห็นว่าร้านนี้ฉีดวัคซีนครบก็จะเลือกไปร้านนี้ถูกไหมคะ
ฉีดแล้ว อ๋อ ครับ อือฮึ
สำหรับเราเนี่ยเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราก็เลือกลูกค้าได้นะคะถ้าเป็น
ครับ
Open Air ไม่ว่ากันนะคะ
ครับ
อันนั้นไปดูเรื่อง Social Distancing นะคะการไม่แออัดการจัดเว้นระยะนะคะแต่ถ้าสำหรับเป็นห้องแอร์เนี่ยมันต้องกลัวเรื่องระบบอากาศการติดถ้าสมมติมีใครติดเชื้อมาเนี่ยมันจะแพร่ระบาดกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็ต้องระมัดระวังเราก็ต้องเลือกลูกค้านะคะตรงที่ว่าถ้าท่านมีใบว่าท่านฉีดวัคซีนแล้วหรือว่ามีผล
ครับ อือฮึ อา
ATK
ครับ
หรือถ้าเราเนี่ยอยากเลือกลูกค้าถ้าเราซื้อ ATK ได้ถูก
ครับ
เราอาจจะให้ลูกค้าเทสด้วยอันนี้เราเลือกลูกค้า
อือฮึ
ลูกค้าเลือกเรานะคะถ้าสองฝั่งเนี่ยสมประโยชน์กัน
อาฮะ
ก็ดำเนินธุรกิจกันต่อไปได้ก็มานั่งทานอาหารกันไปโดยที่ก็ต้องจัด สถานที่นะคะแล้วก็บุคลากรในร้านตามความปลอดภัยที่กระทรวงสาธารณสุขจะกำหนดด้วยนะคะค่ะ
ครับ อืมครับเรื่องแนวปฏิบัติตรงนี้นี่เป็นในเชิงบังคับด้วยไหมครับในแต่ละร้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ATK หรือว่าจะเป็นการคัดกรองคนที่เข้ามาในร้านครับหรือว่าขึ้นอยู่กับแต่ละร้านเลยว่าจะมีแนวปฏิบัติยังไง
เป็นแนวปฏิบัติค่ะเป็นแนวปฏิบัติไม่ได้บังคับนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าร้านที่เป็น มี air condition เนี่ย
ครับ
ต้องปฏิบัติตามนี้นะคะถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ
อือฮึ อ๋อครับ
ถ้าคิดว่าทำไม่ได้อย่าเพิ่งเปิดก็ Open Air ไปก่อนนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ เมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองพร้อมก็เปิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นมันก็เป็นข้อปฏิบัติแล้วก็อย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่า ท่านปลัดเนี่ยท่านก็ให้ความมั่นใจซึ่งดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะสำหรับในการประชุมทุกครั้งมาที่ดิฉันมีส่วนร่วมว่า ทุกครั้งเนี่ยเราจะหวั่นไหวว่าแล้วถ้าเกิดแพร่ระบาดแล้วปิดอีกล่ะ
อาใช่
เดี๋ยวประกาศปิดอีกล่ะ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้เนี่ยคนทำธุรกิจนี่กลัวมากที่สุดเลยนะคะกลัวความไม่แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำร้านของเราเนี่ยให้เป็น
อือฮึ ครับ
good environment นะคะตรงที่ว่าร้านเราพนักงานฉีดวัคซีนครบร้านเรามีป้ายไทย Stop โควิดร้านเรามีข้อปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขหมดนะคะแล้วเราก็คัดกรองเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะแล้วก็มีผลการตรวจเป็น
ครับ
ATK เป็นลบ เพราะฉะนั้นร้านเราอยู่ได้ตลอดเลยนะคะ
อืมความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นมาเองนะครับ
ร้านเราจะไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดใครเลย
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าร้านใกล้ๆละแวกใกล้กันทำไม่ได้เกิดมีการติดเชื้อแพร่ระบาดร้านนั้นก็โดนปิดไปนะคะหรือร้านอื่นๆที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะโดนไม่ให้เปิดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ดิฉันถือว่า
อือฮึ
มันยุติธรรม
ครับ
นะคะคนที่ทำถูกต้องดีนะคะได้มาตรฐานควรจะได้ดำเนินธุรกิจ
อือฮึ
แล้วลูกค้าเองเนี่ยก็จะมาใช้บริการอย่างมั่นใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเฮ้ยร้านเราทำดีแต่ร้านข้างๆไม่ทำแต่พอถึงเวลาแพร่ระบาดปิดร้านอาหารหมดอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ หมดเลยอา
อันนี้เราโดนเหวี่ยงแหมาตลอดนะคะ
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเราเรียกร้องความยุติธรรมแบบนี้มาตลอดเวลานี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ก็ดีใจนะคะไปกระทรวงสาธารณสุขมารอบนี้กำไรหลายต่อเลยค่ะ
อือฮึ ครับ เออครับ
นะคะได้ยินคำ จากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขแบบนี้เนี่ยเรามั่นใจนะคะว่าเราจะดำเนินธุรกิจได้ถ้าธุรกิจของเราไม่มีมาตรฐานเราจะอยู่ได้
ครับ อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าธุรกิจเราไม่มีเจ้าของไม่มีความใส่ใจ
อือฮึ
อยากจะรับลูกค้าที่ไม่มีความปลอดภัยเข้ามานั่งถ้าเกิดเคสอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องโดนปิดร้านเดียวนะคะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่
ครับ อะฮะ เออ ครับ
เป็นสิ่งที่เป็นความถูกต้องของสังคมนี้ที่ควรกระทำอะค่ะ
อาครับรู้สึกว่าทางสมาคมกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อของกทมเราก็จะมีส่วนร่วมในการกำกับติดตามมาตรการเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับหากว่ามีผู้ประกอบการรายไหนที่ไม่ทำตามเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จริงๆแล้วในฐานะที่เราเป็นเอกชนเราไม่มีสิทธิ์เลยหรอกค่ะก็คงต้องใช้อำนาจของคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานคร
อ๋อครับ อือฮึ
นะคะใช้ ทางกระทรวงกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งเป็นเจ้าของพรบสาธารณสุข2535ที่ออกใบอนุญาตให้ร้านอาหารนะคะอันนั้นเราเพียงแต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการ
อือฮึ ครับ ครับ
เรานำเสนอนะคะแล้วเราก็ช่วยกำกับหมายถึงว่าช่วยดูแลดีกว่านะคะ
อาฮะ
ช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยอย่างเช่นถ้าซื้อ ATK ไม่ได้เราจะช่วยกันรวมกำลังกันซื้อให้มันถูกลงในเบื้องต้นก่อนที่กลไกราคาหรือว่า
ครับ
ภาครัฐจะนำเข้ามาที่จะขออนุญาตผ่านอย.ได้เยอะๆนะคะอันนั้นน่ะเราจะช่วยต่อรองให้เพราะตอนนี้ก็มีคนเสนอฉันมาเป็นหลายๆยี่ห้อแล้วนะคะอันนั้นเราช่วยได้
อือฮึ ครับ อะฮะ
ในการรวมกำลังกันซื้อนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ภาคเอกชนแล้วก็ดิฉันเชื่อในพลังของโซเชียลนะคะว่า
ครับ
ถ้าคุณทำไม่ดีไม่ถูกต้อง
อา
นะสมมติว่าร้านคุณเป็นร้านอะไรก็ตามทีแต่ว่าคุณมั่วสุม
<chuckles> ครับ อือฮึ
นะกินเหล้าอะไรเงี้ยนะแอบดื่มแอลกอฮอล์อะไรกันแบบนี้นะ
อา จัดพื้นที่แออัดอะไรอย่างงี้
เราก็ควรจะ
<chuckles>
นำมาประจานให้สังคมรู้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คงจะส่งดำเนินการให้ทาง
เออ ครับ
กรุงเทพมหานครหรือว่าในทางกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการ
ครับ อือฮึ
นะคะให้ปิดร้านเขาต่อไปเนี่ยค่ะเราก็คงทำได้ในบทบาทของเรานะคะที่ให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการแต่ถามว่าให้คุณให้โทษขนาดนั้นตามกฎหมายเนี่ยคงไม่มีหรอกค่ะ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าช่วยกันดูแลสังคมมากกว่าเพราะว่า เราเองเราก็เป็นผู้ที่รับความเดือดร้อนนะคะจริงๆแล้วเราเป็นโจทย์นะเราเป็นโจทย์ของความไม่ได้รับความชอบธรรมเป็นธรรมมาตลอดว่าบางคนที่ทำดีแล้วแต่ต้องโดนปิดไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ที่เราช่วยกันนะคะแต่ส่วนว่าจะไปทำร้ายคนดีๆเนี่ยอันนี้เราไม่ทำอยู่แล้วอะค่ะ
อือฮึ ครับ อะฮะ อือฮึ ครับ อา ครับ ในบรรดาสมาชิกพวกเราครับร้านค้าร้านที่เป็นร้านอาหารต่างๆณตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเข้าใจว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ช่วงต้นว่าหลายคนเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าขุดกันทรัพย์สินตัวเองอะไรก็เอามาหมุนกันหมดแล้วเรื่องสภาพคล่องเรื่องของการช่วยเหลือ <chuckles> ตรงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ
จริงๆแล้วเรื่องสภาพคล่องเนี่ยนะคะตอนนี้ ดิฉันเชื่อว่า มันจะมีอยู่อันนึงแค่เรื่องการติดเครดิตบูโรนะคะที่คนร้านอาหารเนี่ยไปติดเครดิตบูโรแต่ทีนี้การติดเครดิตบูโรเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปนึกเรื่องเครดิตบูโรดิฉันเองก็เพิ่งทราบนะ
อือฮึ
คำว่า NPL เนี่ยคือการที่ไม่จ่ายค่าผ่อนรถบางคนผ่อนรถเดือนละ 7,000 เนี่ยบางทีไม่มีกำลังผ่อน3 เดือนเนี่ย 20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเสียภาษีปีที่แล้วเนี่ยนะคะอยู่ในระดับปีละ
อืม
40,000 นะคะเขาก็อาจจะมีตอนนี้มีเงินกู้ของ SME Bank กับสสวเนี่ยอยู่ตั้ง
อือฮึ
300,000 สูงสุด 500,000 บาทอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะไปกู้ได้
อ๋อครับ เข้าถึงได้อา
ตอนนี้มีเงินกู้อยู่ 1,200 ล้านบาทนะคะซึ่งตัวเองก็เป็นผู้ที่มีโอกาสไปช่วยเขาเซตระบบนะคะว่า
ครับ อ้อครับ
ให้กู้เถอะง่ายๆดูไม่ต้องดูกำลังการผ่อนเลยนะคะการชำระคืนดอกเบี้ย
ครับ
1% 500,000 เนี่ยผ่อนเดือนละ แสนละ89 บาทนะคะ
อื
นะคะเพราะนั้นเดือนนึงผ่อนถูกมากไม่ต้องผ่อนต้น1
ม ครับ
ปีนะคะมี7 ปีด้วยอันนี้ก็มีคือในมิติของภาครัฐอาจจะไม่ได้บูรณาการนะคะแต่ในมิติของเอกชนเนี่ยดิฉันเองก็ต้องไปหลายกระทรวงหน่อย
ครับ <chuckles> ส่งข่าวกันนะฮะ
หรือไปหลายหน่วยงานหน่อยที่จะช่วยเพื่อนๆให้ได้ในหลายๆมิติค่ะ
อ๋อฮะ
ก็พยายามทำให้นะคะ
ครับโอเคเพราะฉะนั้น1กันยายนนี้พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
<chuckles> ครับผมครับ
นะคะใครไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะนะคะก็เอาคนพร้อมออกก่อนนะคะที่จะพร้อมที่จะอะไรนะที่จะรับที่จะเปิดนะคะใครไม่พร้อมก็ปิดแอร์ก่อนละกันเป็น
อา <chuckles> ครับ
Open Air ไปก่อนนะคะค่ะ
อืม อา ครับโอเควันนี้ชัดเจนมากๆนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับคุณฐนิวรรณครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับคุณผู้ฟังฮะก็คือมุมมองจากทางนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะฮะโอ้โหธุรกิจร้านอาหารนี่ถือว่าได้รับผลกระทบกันมาหนักมากๆแล้วก็ยาวนานมากๆจริงๆนะครับถือว่าจะได้ ลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องความปลอดภัยสุขอนามัยก็สำคัญที่สุดนะฮะจะมีแนวทางในการกำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบเลยร้านไหนที่ไม่ได้มีการปฏิบัติตามแนวนโยบายที่วางไว้ก็จะต้องมีการดูแลแล้วก็มีการปรับแล้วก็มีการ จำกัดเรื่องของการเปิดบริการอีกนะฮะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนมีความเชื่อมั่นได้มากทีเดียวนะฮะเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ